กรณีนางเอกสาวอย่างแมท ภีรนีย์นะครับยื่นฟ้องชาวเน็ตที่โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทพร้อมกับเรียกค่าเสียหายคนละ 1 ล้านบาทครับโดยก่อนหน้านี้ทนายนิด้าได้เปิดเผยรายชื่อจังหวัดที่จะยื่นฟ้องล็อตที่ 1 ผ่าน Facebook ส่วนตัว ล่าสุดเนี่ยนะฮะทนายนิด้าได้อัปเดตความคืบหน้าของคดีครับว่าได้ยื่นฟ้อง 2 ข้อหาคือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและการดูหมิ่นแล้วก็มีการชี้แจงเรื่องค่าเสียหายนะครับว่าจำนวน 1 ล้านบาทที่หลายคนตกใจว่ามันเยอะเกินไปส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่เยอะนะครับเพราะประเมินจากความเสียหายของชื่อเสียงและมีหลักฐานที่จะแสดงให้เห็นให้ศาลเห็นแต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับว่าศาลเนี่ยจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ต้องรอคำพิพากษาต่อไปครับ
ส่วนคนที่ใช้สัญลักษณ์ดอกไม้สีเหลืองนะคะ หรือว่าสัญลักษณ์สตรอเบอรี่เนี่ยก็สามารถฟ้องได้ค่ะ และศาลเนี่ยค่อนข้างรับฟังนะคะ เพราะว่าทุกคนรู้ดีว่ามันคือคำด่า และตอนนี้เอกสารทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วค่ะ และจะยื่นฟ้องศาล 10 เคสแรกนะคะ ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ และวันที่ 19 ตุลาคมศาลจะนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งแรก ซึ่งแมท ภีรนีย์พร้อมทนายก็จะเดินทางไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ